こんにちは ลูน่าです สวัสดีค่ะ ลูน่าเอง ก็อย่างที่บอกไปคือลูน่าอยากพาเราจะออกไปแตะหญ้า ก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมา แต่แบบการเป็น vlogger ครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าจะต้องถ่ายอะไรบ้าง สรุปคลิปแรกที่ถ่ายออกมาก็น้อยมากๆเลย <laughs> เอาเป็นว่ามาดูกันค่ะ ที่แรกที่เราจะไปกันก็คือฟาร์มแกะออสเตรเลีย ฟาร์มแกะอยู่ติดถนนเดินทางสะดวกมาก คาเฟ่ฟาร์มแกะที่มีอาหารเครื่องดื่มและเบเกอรี่ ในคอนเซปต์ No Visa to go Australia บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย เราสามารถเดินหรือถ่ายรูปใกล้ชิดกับน้องแกะได้แบบนี้เลยค่ะ น้องไม่กลัวคนเลย ตอนลูน่าไปก็ประมาณ 5 โมงเย็นแล้ว อากาศไม่ร้อนดีค่ะ กำลังสบายๆ ถ่ายรูปสีสวยเลย เสียงแกะก็จะร้องมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบเนาะ และนี่เลยดาวเด่นของเรา น้องอัลปาก้า เขาบอกว่าชื่อ Black White Brown ตอนแรกเราก็กลัวแต่น้องดูนิ่งและเรียบร้อยมากเลย อันนี้เขากำลังอึอยู่นะคะ คนดูแลบอกว่าเลี้ยงง่าย อึไม่เหม็นด้วย ดูไปดูมามันก็น่ารักดีนะคะ ก็เลยลองจับขนมันดู คือขนมันนุ่มมากเลยทุกคน อยากจะให้ลอง แล้วก็มีโซนให้อาหารแกะด้วยนะคะ แบบว่าเอาอาหารมาล่อน้องแกะแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกัน คลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ 最後まで見てくれてありがとう ขอบคุณที่รับชมค่ะ。